คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูหนังในโรงสุดหรูระดับ หก ดาว ที่หรูหราที่สุดในประเทศไทยครับ ส่วนราคาว่ากันท้ายคลิปนะ กับ EmbassyDiplomatScreens โรงหนังที่จะทำให้คุณนอนดูหนังกับคนข้างๆ ได้แบบโคตรสบาย แถมข้างๆ ยังมีตู้เย็นจิ๋วที่ข้างในอัดแน่นไปด้วยน้ำและขนมแบบนี้สามารถหยิบกินได้เลยครับ ทุกอย่างรวมอยู่ในแพ็กเกจแล้ว ที่ว้าวมากๆสำหรับผมมันอยู่ตรงนี้ต่างหากครับ กับบุฟเฟ่โรงแรมสุดพรีเมียม มีทั้งสลัดบาร์ เป็ดย่างกับมันบด ไก่ทอด ซุปเห็ด โอ้โห ของหวานก็จะมีทาร์ตมะนาว เอแคร์หรือผลไม้ก็มีนะครับ เครื่องดื่มนี่ก็จัดเต็มมากๆ ทั้งน้ำอัดลมกระป๋อง ชากาแฟ สามารถหยิบได้ไม่อั้นเลยนะครับ คือผมมาที่นี่ก็คือห่อไปเต็มมือ กินจนจุกเลยครับ ถ้าสมัครเป็น member กับเขาก็จะมีการเสิร์ฟอาหารมาเป็นกระเช้าแบบนี้เลยด้วยนะครับ ได้ความรู้สึกพรีเมียมหรูหราสุดๆ ส่วนที่ผมชอบมากๆในการดูหนังที่นี่เลยก็คือ ความเงียบ ความสงบครับ เพราะว่าราคาของที่นี่เขาคัดคนคุณภาพมาให้แล้ว ไม่ต้องกลัวคนเสียมารยาท คนเสียงดัง พูดคุยกันในโรงหนังเลยนะครับ แล้วก็จะได้สัมผัสกับความ luxury อย่างวันนี้ผมก็มาดู Wicked for Good ซ้ำอีกรอบครับ บอกได้เลยว่ามันเป็นความลงตัวที่สุดของปีนี้เลยครับ ยังไงก็มาลองเปิดประสบการณ์ดูหนังในโรง EmbassyDiplomatScreens ที่ Central Embassy ชั้น หก กันดูสักครั้งในชีวิตนะครับ ผมการันตีได้เลยครับว่านี่จะต้องเป็นประสบการณ์ที่complete ที่สุดของคุณแน่นอน ราคาตั๋วคนละ พันเจ็ดร้อย บาท วันเสาร์อาทิตย์คนละ สองพัน บาท แต่ถ้ามาวันพุธเหลือคนละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทครับ เย้